ออฟโรด <laughs> บออฟโรดหรอกครับมันเอื่นหก <laughs> เขาไม่เรียกออฟโรดหรอกเขาเอื่นมันหก โอ้ยกระแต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 น้อยเห็นไหม โอ้ยน่ารักจังเลย นี่ไม่ไปไหนเลย ปลากายปลากราย ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนเย็นๆวันนี้เป็นวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ เป็นวันสงกรานต์ <laughs> วันสุดท้ายแล้วล่ะ ก็มาดูไม้ สวายมาเฝ้าสวายครับคืนหนึ่งวันนี้ ก็ ลงเบ็ดแล้วเจ็ดชุดนะครับหมายบ่อขยะ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆครับผม นี่ตะวันตกดินแล้ว วันนี้เดิน ตัวใหญ่อยู่ ตะเพียนยักษ์ ปลากายตัวแรก ในชีวิต เป็นปลากายครับ ลองตีปลานิลดู เป็นเหยื่อปลานิลขนาดประมาณ เอ่อ ประมาณ ห้าเซน ประมาณสามนิ้วมือนี่แหละครับ ใช้เบ็ดเบอร์สิบสาม เข้าลีนหน้าเบอร์ห้า ครับ เกี่ยวหลังก็ตีครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะกิน ตัวนี้ก็เป็นปลากายตัวแรกจริงๆครับผม สวยงาม ปลากายเล็ก ถึงจะเล็กแต่ก็ดีใจครับผม ปลากาย กินตอนหัวค่ำครับ กินตอนหัวค่ำ
ปลากายเล็กครับ โอ้ยปลากายน้อย ปลากรายปลากราย ปลากายเล็กครับผมโอเค
ในที่สุดเสียงที่เฝ้ารอก็มาครับ ปลาตัวนี้ไม่ได้กินดึกครับ กินประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนิดๆนะครับ กินไม่ไกลครับ อยู่หน้า อยู่หน้าเลยครับ กำลังนั่งคุยกันกับ น้าๆพี่ๆที่มาตกข้างๆกันครับ ลากยาวสปีดเต็มสปีดเลยครับตัวนี้ เอ่อ นั่งอยู่พอดีก็ลงเปิดฟงเปิดไฟแล้วก็วัด โอเคเลยครับ ปลาบ่อขยะนี่ถือว่าไซส์ใช้ได้ วิ่งดี เข้าคันนี้คันเดียวครับเมื่อคืน เข้าคันที่สามจากทางซ้ายมือ คันที่สามนับมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนคันแล้วก็ยังเข้าคันเดิม คันที่สามเหมือนเดิม <laughs> น่าหัวเราะขนาด มันเป็นลักษณะของปลากินเนาะ ตอนนี้เดินลงไปอัดในน้ำเลยครับ
ลองแบ่งอยู่โอ้ยไปเกี่ยวข้างนั้น
เดินลงไปอัดน้ำน้ำ มันพันสายกันระโยงระย่างเลยครับผม
เนาะ โอ้ยมาอูหลงอูหลงอยู่บ้าน ตก โอ้ยเบิดบาดนี้เนาะ
มันไปเกี่ยวสายคันที่หนึ่งคันที่สอง มันลุมมาตุ้มเต็มกันเลยครับผม <laughs> ปลานี่ก็แปลกเนาะ แต่ว่าไม่ห่วงครับ ผมเปลี่ยนเบ็ด เป็นเบ็ดเบอร์สิบสามทั้งหมดเลยครับแต่สายหน้ายังสี่สิบปอนด์อยู่นะครับ แต่เปลี่ยนตัวเบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์สิบสามของโชกุน ไว้ใจได้ครับไม่มีหัก ยกเว้นติดต่อ <laughs> ปลาตัวนี้ก็โอเคครับดึงเข้ามาใกล้ๆครับ ที่เรียกว่าจะสวิงตักครับ คิดไปคิดมาลากขึ้นฝั่งเลยครับตัวนี้ มีพี่ๆนาๆเข้ามาช่วยครับแต่ว่าดึงขึ้นฝั่งแล้วครับผม
เป็นหยังบ่เป็นหยัง ขอบคุณเลย
โอ้ยแตกเดือนเลยรอบนี้เนาะ ได้คลิปยางงามเลย
โอ้ยพวกกันเซลซะอยู่ ขอบคุณครับ
ครับผม
หากินแล้ว โอ้ย ขั้นไหนพวกขั้นคุณ สวยสวยสวยขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยกี่วันนิดเดียว เกือบรุด เดี๋ยวนิดเดียว ละเอียดอยู่ไหน มาเลี้ยวครับตัวเล็ก เดี๋ยวปากนิดเดียว
ถัดจากนั้นก็มาเข้าอีกตัวครับตัวนี้สังเกตเห็นพอดียังไม่ได้นอนครับ ลูกหนูเด้งดึงเด้งดึง คิดว่าสวายครับวัดอย่างจังนะครับ เซ็ตแต่แท้ว่าวันนี้มานได้แท้ครับ แต่พอวัดปุ๊บเบาแว่งแว่งเลยครับเอ้า นึกว่าปลาสวายนะครับนึกว่ามันวืดในทีแรกโอ้ยเหี่ยวอีกแล้ว แต่พอดึงเข้ามาใกล้ ที่ไหนได้กลายเป็นปลากระมัง ปลากระมังกินตอนห้าทุ่มนะครับมันแปลกจริงๆเลย ถ้าปลากระมังเข้าปลาใหญ่มันก็ไม่เข้าละครับผมปลากระมัง
มากินซ้ำดึกเนาะ เสร็จแล้วไปใส่แล้ว โอ้ย
ตัวนี้ของแท้ครับ <laughs> เข้าตอนตีสองหน่อยๆ มันดึงลากยาวครั้งเดียวแล้วครับ จนสะดุ้ง พอสะดุ้งตื่นแล้วหยุดครับ ลากแล้วก็หยุด ก็เลยนู่นนั่นนี่เปิดฟงเปิดไฟ เสร็จแล้วก็มองหาคันเบ็ดก็คันเดิมคันที่สามแหละครับ เสร็จแล้วก็วัดตึง พอวัดก็นึกว่าจะเหี้ยวครับ นึกเหี้ยวที่ไหนได้ โอ้ยหนักตึงๆเลยครับตัวนี้ เป็นปลาที่โอเคครับผม หมานตัวที่สองครับผมตัวนี้ เป็นปลาที่น้ำหนักใช้ได้ครับ อย่างน้อยห้ากิโลขึ้นครับตัวนี้ แต่แปลกคือมันลากยาวครั้งเดียวครับ พอลากยาวปูด เสร็จแล้วก็หยุดเลยครับ ไม่ขยับต่อเลย เออเปียกปลาใหญ่ก็เปียกครับ ตัวนี้ห้ากิโลกว่าๆนะครับผม ต้องเอาสวิงมาช่วยครับ ตัวนี้ วิ่งไปซ้ายทีขวาทีครับ เป็นปลาที่ไซส์โอเคครับผม ผ่านหน้าวิ่งออกทางซ้ายวิ่งออกทางขวา แต่โชคดีที่บ่อขยะนี้มันแปลนครับ มันไม่รก <laughs> มันไม่รก ดีกว่า ดีกว่าทางบ้านโนนภักดี ถ้าบนโนนภักดีในลากยาวกว่านี้เข้าตอเรียบร้อยครับ <laughs> ไปเจอลายแมทแล้ว แต่ว่าอันบ่อขยะนี่ไม่มีตอครับ หรือเราตีไม่โดนก็ไม่รู้ครับ <laughs> ดึงซ้ายทีขวาทีครับ ตัวนี้ต้องใช้วิธีตักครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ตั้งกล้องว่าไม่ไกลครับ แต่พอมาดูกล้องแล้วไกลครับ มันเป็นกลางคืนด้วยเนาะ ปลาก็ไซส์โอเคครับ ไม่ยอมง่ายๆครับ แต่โชคดีที่เข้าคัน สายก็สามสิบปอนด์ครับ สาย สายหน้าสิบ สี่สิบปอนด์ เบ็ดเบอร์สิบสามของโชกุน โอ้ยเรียบร้อยครับ ตัวนี้เข้าเต็มๆครับผม ดังนั้นมั่นใจได้ครับ เพียงแต่ว่า แต่ว่าปลานี่อย่าให้มันกระชากบ่อยครับ อัดอัดแล้วให้หัวมันยกนี่เข้ามาแล้วครับผม พอให้ยกให้มันหายใจพงาบพงาบพงาบอยู่ มันก็จะยอมเราเองครับผม อ้าว ค่อยๆบรรจงทีแรกว่าจะลากขึ้นฝั่งแล้วครับตัวนี้ แต่พอไปดูไซส์แล้วมันใหญ่ มันใหญ่เมื่อพอเราลากขึ้นฝั่งเนี่ย เวลามันดิ้นนะครับสำคัญ กลัวเบ็ดมันจะขาดหรือมันจะหลุดครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ ขยับลงไปลึกๆอีกครับ แล้วก็เอาสวิงลงไปด้วยครับ เพื่อจะตัก ต้องใช้วิธีการตักครับ แต่ถ้าปลาตัวเล็กนี่ลากขึ้นฝั่งแล้วก็หัวเกยฝั่งแล้วก็จับหางได้เลยครับ แต่ถ้าตัวใหญ่นี่ต้องต้องลงตักครับ จะเป็นต้องตัก เลี้ยงในน้ำไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แล้วก็ยกให้มันหายใจให้มันยอม เดี๋ยวเราก็จ้วงตักได้ง่ายๆครับผมเอาค่อยๆทำ ตัวนี้ก็พยายามตักอยู่หลายทีครับ ดึงเข้าแล้วมันก็ดันออก ดึงเข้าแล้วก็ดันออก ก็พยายามนะครับ คนเดียวก็แบบนี้แหละครับ บันเทิง บันเทิงสไตล์คนเดียว <laughs> ถือสานะครับ ส่วนมากผมก็ไปคนเดียวตลอดแหล้วครับ อันเพื่อนๆพี่ๆน้าๆก็ไปหาเอาข้างหน้าครับ แต่ส่วนมากนักตกปลาเราไม่มี ไม่มี ไม่มีคือ ไม่มีที่จะไม่มีครับ ไปที่ไหนก็มีตลอดครับนักตกปลานะ สองคนสามคนสี่คน ก็ ก็ได้สนสีเฮฮากันครับผม ตรงนี้ก็จ้วงตักสุดท้ายมันก็ยอมครับ เรียบร้อย ปลาตัวนี้ใช้เวลายื้อนานพอสมควรครับผม ทั้งไซส์ด้วยแหละ ทั้งตักยากด้วยแหละครับผม กว่าจะเอาขึ้นได้ ยังแจม บันเทิงเริงโรมครับ รุ่นนี้โอเคไซส์โอเคครับผม แจมแจม
ที่สอง สี่เลย เช้าวันใหม่ครับ ก็ วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จ พอสมควร <laughs> มีปลา ตะเพียนตัวกิโล ปลากรายตัวหนึ่งแล้วก็ปลาสวายอีกสองตัวครับ เดี๋ยวถ้ายังไงดูผลงานครับผม หมายบ่อขยะ บ้านหนองสวง อากาศดีๆครับตอนเช้า บรรยากาศนิดนึง โอ้ยบรรยากาศดีดีครับไม่มีปลาบ้อนเลยครับ โอ้ยตะวันจะขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ยหูลุ่งๆเลย ก็คงจะ ปิดคลิปแค่นี้นะครับสำหรับทริปนี้ ตกปลา บ่อขยะหนองสวง เดี๋ยวดูผลงานครับผม ปลากราย ดูน้ำหนัก สี่จุดแปดแปดห้าครับผมตัวนี้ สี่กิโล โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น ห้าจุดแปดห้าห้าครับ ได้สองตัว บ่อครับ แล้วค่อยพบกัน อี พี ต่อไปครับผม